เบอร์ปัจจุบันที่คุณนุ่นใช้อยู่นะคะ เห็นชัดๆเลยนะคำพูดเชื่อเฉือน สร้างศัตรูมากกว่าสร้างมิตร พูดให้คนเจ็บใจเสียใจ เราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ งานที่เราทำยังมีคำว่าเหนื่อยอยู่ เก่งแต่บวกซวยควรเปลี่ยน ตรงกับคุณนุ่นกี่เปอร์เซ็นต์คะ
เกือบ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าครับว่านักวิเคราะห์ของเว็บไซต์ Decoder159 เนี่ยเขาวิเคราะห์เบอร์อะไรยังไง และเขาเปลี่ยนเบอร์ให้คนยังไงครับ
โอเค เบอร์ของคุณนุ่น พี่เมย์ขออนุญาตวิเคราะห์เบอร์เก่าที่เลิกใช้ไปแล้ว 750 7752 เบอร์นี้ใช้อยู่ 8-9 ปี มีข้อเสียคือ มีปัญหาสุขภาพ เป็นคนดื้อ เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเอง ถึกอึดทน ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างได้ง่าย เสียเปรียบเพศตรงข้าม ไม่ว่าเราจะมีลูกชายหรือสามีหรือพี่ชายน้องชาย เราจะเหนื่อย เราจะโดนคนเอาเปรียบ อันนี้คือเบอร์ที่เสีย ตรงกับคุณนุ่นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ถือว่าประมาณ 80% นะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหนูเพิ่งเริ่มทำธุรกิจ 2 คนกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตื่นมา
นะคะค่ะ
7 โมงเช้าทำติด 5 ทุ่มเที่ยงคืนน้องชายตกงานบ้าง เข้ากรุงเทพบ้าง ต้องคอยสนับสนุน
ตอนนี้เลิกใช้แล้วนะคะ เบอร์นี้ เบอร์ปัจจุบันคือ 4954371 ถามว่ามันดีกับเบอร์เก่าไหม มันดีขึ้นมานิดเดียวนะคะ แต่มันก็ยังเป็นเบอร์ที่ทำให้เราอุปสรรคจะเยอะ ข้อเสียของเบอร์นี้ที่ใช้มา 6 ปีเห็นชัดๆเลยนะ คำพูดเชื่อเฉือน สร้างศัตรูมากกว่าสร้างมิตร เราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ งานที่เราทำยังมีคำว่าเหนื่อยอยู่ เก่งแต่บวกซวย เพราะฉะนั้นเบอร์นี้คือเบอร์ที่เสียควรเปลี่ยน ตรงกับคุณนุ่นกี่เปอร์เซ็นต์คะ
เกือบ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เพราะ
อุปสรรคจะเยอะ
ว่าเดิมคนใจร้อนแล้วเราเป็นคนตรงใช่ไหมคะเราเห็นอะไรที่มันแบบว่าไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยเราก็พูดไปเลยตรงไปเลยเราคิดว่าเขารับได้อะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าบางคนเนี่ย
อ่า ค่ะ ค่ะ
มันกลายเป็นจี้จุดใช่ไหมคะก็กลายเป็นทะเลาะกันแล้วก็งานก็แบบว่าทำคนเดียวมีลูกน้องเดือน2เดือนก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ลาออกอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพเจ็บปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแขนเริ่มล็อกคือเวลาเรามีเงินเข้ามาเรื่อยๆค่ะแต่ว่ามันก็มีใช้ไปเรื่อยๆ
อืม แนะนำให้เปลี่ยนเบอร์นะคะ เบอร์นี้ควรทิ้ง คุณนุ่นตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ขายอาหารสัตว์แล้วก็
ขายอาหารสัตว์เลขที่ควรจะมีเลข
ทำอาบน้ำสัตว์หมด
23 24 ควรมี 36 ควรมี เลขพวกนี้เป็นเลขเสน่ห์และเลขการเงิน แล้วก็ปิดด้วยเลข 5 มันจะเสริมทำให้เรามีสติไม่ใจร้อน และที่สำคัญคือสุขภาพเราก็จะแข็งแรงด้วยเมย์ตั้งราคาให้ละกัน อยู่ที่ 5,000 ไม่เกินหมื่นเมย์เห็นอยู่แล้วว่าคุณนุ่นต้องเสริมอะไร แต่ตัวคุณนุ่นเองอยากเสริมอะไรบ้างจากการเปลี่ยนเบอร์ครั้งนี้
อยากให้หาเงินเข้าได้รายจ่ายก็ให้น้อยลงพูดจาอะไรไปก็มีคนช่วยเหลือสนับสนุน
อยากได้เลขการเงิน การเงินดีเบอร์ที่เมย์แนะนำคุณนุ่นราคา
ค่ะ
5,500 บาท 236 2659 ลูกค้าเยอะออเดอร์เยอะ เสน่ห์เจรจาค้าขายดี ดูดเงินขยันหาเงิน วาจาเป็นเสน่ห์ มีทรัพย์มีสติ ชีวิตก้าวหน้า เบอร์ตัวเนี้ยเสริมเรื่องสุขภาพด้วย เสริมเรื่องการเงินด้วย การเงินจะคล่องและที่สำคัญเก็บเงินอยู่ด้วยค่ะคุณนุ่นขา แต่ถ้าเบอร์นี้ราคาสูงไป เดี๋ยวพี่เมย์จะหาให้ที่ราคาต่ำมา เบอร์ตัวนี้ก็ได้ ราคา 5,990 364 2295 เสน่ห์เจรจา ค้าขายดี ดูดเงิน คนเมตตาวาจาพารวย มีศิลปะมีวาทศิลป์ในการคุย สุขภาพแข็งแรง ชีวิตก้าวหน้า มีสติมีสตังค์ครบโจทย์ด้วยเก็บเงินอยู่ด้วย อยู่ที่คุณลูกค้านะ อยากได้ราคาที่เท่าไหร่เรทที่เท่าไหร่ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะคุณนุ่น
ขอบคุณมากค่ะพี่สวัสดี
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณนุ่นค่ะ
และถ้าคุณนะครับสนใจที่จะอยากเปลี่ยนเบอร์ให้มันเหมาะสมกับตัวคุณเองต้องการจะออกแบบชีวิตให้มัน matching กับคุณจริงๆนะครับท่านสามารถมาใช้บริการนักวิเคราะห์ของเว็บไซต์ decoder159.com ได้เลยครับ decoder159.com ครับตลาดเบอร์มงคลพลิกชีวิตพร้อมใบการันตีครับ